เร็วไปเร็ว
ทีละคนลูกทีละคน ล้มแน่
อ้าวไประวังระวังอืดอืด
รอก่อนนะลูก
แม่ไปรอตรงนู้นเอาไปแล้ว
ทีละคนนะคะ
เดี๋ยวพี่พาไป ลูกฉันละหนึ่ง
รอก่อนรอก่อน มันจะเป็นลม
ช้าช้าๆลูกช้าช้าๆคุณ ช้าช้าๆโอ้
น้องคิดช้าๆนะครับ
เก่งมาก อ๋อพี่คิดเรียกแล้วน่ะ
รอก่อนนะทีละคนนะลูกน้องคิดช้าๆนะ น้องคิดค่อยๆกระเดิดลงนะลูก
แม่รอข้างล่างนะ โอ้พี่คิดเก่งมาก
หมุนไปทางนู้น
พี่คิดระวัง เอก้าช้าๆลูก เอก้าช้าๆนะครับ ช้าๆแถบแถบช้าๆแถบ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 เก่งมาก แถบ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 เอาเลี้ยวไปทางนู้นเลย เก่งมากไหนล่ะอ๋อตามพี่คิด
ขับชนกันแล้วนะ
เอาเอาเอา
น้องคิดขี่ขวางอีก
เอก้าใจเย็นลูกช้าๆใจเย็น
น้องคิดขับขึ้นมาลูกไม่หยุดไม่หยุดคนอื่นเขาหยุดไม่ได้
แล้วลงไป ลงไปทางนี้ลูก
เออ
ไปไหนอะ
เมื่อกี้ตัดหน้าพี่น่ะตัดหน้าทุกคน
ทางนั้นมันเสียวเหรอ
ตรงไม้ตรงนั้นมันแคบไง
อืม
พี่ให้ไปก่อน
โอเค
อาคิดจอดก่อนรอก่อน โอเคไม่มีคน
นี่อยู่นี่ลูก
ลงเลยไม่มีคนแล้ว
ครับ เอาเอ็กก้าเปิด map เอง
ได้แต่นั้นได้ ทางกว้างมาทางนี้ลูก หนุนน้องไปนู่นแล้ว
เอ็กก้ามองไอ้น้องกิ๊ดดูค่ะดูทางด้วยนะลูก
ไปน้องไปขับตามน้องไป ชะลอหน่อยคิด
เอ็กก้าแม่อยู่นี่ เอก้าครับ ทางนี้ลูก
เลี้ยวมา
เลี้ยวมา